9วีรกรรมของกลุ่ม5เยาวชนที่ตกเป็นผู้ต้องหาคดีฆ่าป้าบัวผันหรือป้ากบนะครับการจอมพลังโพสต์เรื่องนี้เอาไว้ครับมาเอกรัฐเล่าให้ฟังมีทั้งหมด9เรื่องที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์อดีตนะ1น้องวัย12ถูกแก๊งลูกตำรวจรุมข่มขืนอนาจารเด็กวัย16ถูกอนาจารสาว LGBTQ ถูกดักทำร้ายตอนกลางคืน หนุ่มคนหนึ่งถูกแก๊งลูกตำรวจ30คนดักปล้นรุมทำร้ายจุดไฟเผาแจ้งความสภ.อรัญญประเทศ7เดือนคดีไม่คืบนะครับ ต่อไปบอกมี คนในแก๊งแฉกลุ่มนี้มีปืนชอบลองปืนด้วย เรื่องต่อไปมีเหตุการณ์บุกปล้นถังดับเพลิงสถานที่ราชการตอนกลางคืน แล้วเอามาฉีดใส่บ้านของชาวบ้าน แล้วเต้นส่ายตูดใส่กล้องโอ้โห มีการแฉว่าคนในกลุ่ม ไปบุกบ้านชาวบ้านเอาปืนไปพยายามจะไปข่มขู่เขา นี่นะครับ แล้วก็เมื่อคืนก่อนเกิดเหตุนะครับมีการเอาระเบิดไปปาบ้านชาวบ้านนะครับแล้วก็มีน้องวัย15ร้องว่าถูกข่มขืนทำชำเรา คุณการบอกผมช่วยทุกเคส แต่สิ่งที่ตั้งคำถามในใจคือทำไมถึงปล่อยให้แก๊งรถตำรวจเหิมเกริม แล้วก็รวมตัวกันได้อย่างแบบ น่าหวาดกลัวแบบนี้ในพื้นที่อรัญญประเทศทำไมไม่ถูกดำเนินคดีโอ้โหนี่ประมาณ9เรื่องด้วยกันน่าตกใจมากนะครับเนี่ย